ครับสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพี่เพชรครับ จากศูนย์บริการวิชาการด้านบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานครับสำหรับวันนี้ครับสิ่งที่พี่เพชรกำลังจะมาพูดในวันนี้ก็คือว่า เราจะทำยังไงกับธุรกิจของเราให้รอดพ้นนะครับในช่วงวิกฤตโควิด -19 ลักษณะแบบนี้ครับ วันนี้เราต้องบอกเลยครับว่าธุรกิจของพวกเราเนี่ย กับวิกฤตการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับ ครั้งแรกเลยนะครับ เราจะต้องโน้ตเลยครับว่า ปรับธุรกิจให้สอดคล้องกับวิกฤตที่เกิดขึ้น เราบอกไม่ได้เลยครับว่าสภาพแวดล้อมที่มันเปลี่ยนไป เราจะทำยังไงเพื่อที่จะให้ธุรกิจของเรารอด วันนี้ครับ การจัดการภาวะวิกฤตสำหรับธุรกิจในปัจจุบันก็คือ 1. เราต้องดูเลยครับว่า ลูกค้าเขาเกิดปัญหาอะไร แล้วก็ สินค้าหรือบริการของเราจะแก้ไขปัญหาให้กับเขาได้อย่างไร เราต้อง design thinking ใหม่ครับ เราต้องคิดใหม่กันอีกครั้งหนึ่งว่าลูกค้าเกิดปัญหาเราถึงทำสินค้า แต่ถ้าในช่วงวิกฤตแบบนี้นะครับ แล้วเรายังขายสินค้าในลักษณะปกติของเราแน่นอนเลยครับว่าทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราต้องคิดครับว่าวิกฤตเกิดธุรกิจจะปรับตัวอย่างไร เพื่อที่จะให้เข้ากับการวิกฤตที่มันเกิดขึ้น หรือแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้ ลองดูเลยนะครับว่า เราจะแก้ไขสถานการณ์อย่างไร เพียงแค่เข้าใจครับ วันนี้สิ่งที่ผมต้องการพูดคือเข้าใจวิกฤตที่เกิดขึ้น แล้วปรับสินค้าของเราให้สอดคล้องแน่นอนเลยครับว่าวิกฤตนี้เรารอดได้แน่นอนครับ สวัสดีครับ